สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวนะครับ กับเสียงของลำโพง aiyima S สี่ร้อย นะครับ ใน สาม โหมดด้วยกันนะครับ นั่นคือ Music Movie แล้วก็ Dialog นะจ๊ะ เพราะว่าลำโพงตัวนี้นะครับ มี สาม โหมดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะลองฟังกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะจ๊ะ กับหมวดนี้ก่อนเลยครับ กับ Music Mode ก่อนครับ
รถไฟจะไปโคราชพอมันตดดังป้าไปโพธิราชบุรี รถเมล์รถยนต์รถไทยเราเองจะไปคันไหนก็ลองคิดดีๆไม่ว่าจะรถยนต์รถเก๋งจักรยานซาเล้งมอไซค์ บี เอ็ม เอฟ รถไฟรถอีแตนแล้วก็ไปหรือว่าจะนั่งเรือใบเดินทางไกลเป็นโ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 ลฉันว่ามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกันก็เข้าใจว่าชีวิตควรจะมีความสุขแต่บางครั้งชีวิตจริงมันก็ไม่สนุกมีความหวังเท่ากับเหรียญที่ไว้หยอดกระปุกออกไปขับรถเล่นอย่างตกกระลุกอุ๊กแล้วก็ต้องจุกมันตอนโดนแม่มาปลุกตอนเช้าตื่นจากฝันมากินข้าวชีวิตฉันถึงไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวแต่ว่าเส้นทางฝันฉันวาดเอาไว้อีกตั้งยาวเพียงแค่มันอาจจะต้องคิดหน่อยคิดคิดหน่อยตังก็ไม่ค่อยมีมันเหลืออยู่นิดนิดหน่อยก็เลยต้องฟิตหน่อยฟิตฟิตหน่อยเดินมาไกลแล้วฉันจะไม่ถอยรถไฟจะไปโคราชพอมันตดดังป้าไปโพธิราชบุรี รถเมล์รถยนต์รถไทยเราเองจะไปคันไหนก็ลองคิดที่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 รถรถเก๋งจักรยานซาเล้งมอไซค์ รถไฟรถอีแตนแล้วก็ไปหรือว่าจะนั่งเรือใบเดินทางไกลเป็นโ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 ลฉันว่ามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับ จะเปลี่ยนนะจ๊ะ จากโหมดนะครับ Music Mode เป็น Movie Mode นะจ๊ะ โหมดที่สองของเรานะครับผม โอเคครับ แล้วเปลี่ยนจากการใช้ Remote Control นะจ๊ะ
รถไฟจะไปโคราชพอมันตดดังป้าไปโพธิราชบุรี รถเมล์รถยนต์รถไทยเราเองจะไปคันไหนก็ลองคิดดีๆไม่ว่าจะรถยนต์รถเก๋งจักรยานซาเล้งมอไซค์ บี เอ็ม เอฟ รถไฟรถอีแตนแล้วก็ไปหรือว่าจะนั่งเรือใบเดินทางไกลเป็นโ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 ลฉันว่ามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกันก็เข้าใจว่าชีวิตควรจะมีความสุขแต่บางครั้งชีวิตจริงมันก็ไม่สนุกมีความหวังเท่ากับเหรียญที่ไว้หยอดกระปุกออกไปขับรถเล่นอย่างตกกระลุกอุ๊กแล้วก็ต้องจุกมันตอนโดนแม่มาปลุกตอนเช้าตื่นจากฝันมากินข้าวชีวิตฉันถึงไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวแต่ว่าเส้นทางฝันฉันวาดเอาไว้อีกตั้งยาวเพียงแค่มันอาจจะต้องคิดหน่อยคิดคิดหน่อยตังก็ไม่ค่อยมีมันเหลืออยู่นิดนิดหน่อยก็เลยต้องฟิตหน่อยฟิตฟิตหน่อยเดินมาไกลแล้วฉันจะไม่ถอยรถไฟจะไปโคราชพอมันตดดังป้าไปโพธิราชบุรีรถเมล์รถยนต์รถ ไทยเราเองจะไปคันไหนก็ลองคิดที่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 รถเก๋งจักรยานซาเล้งมอไซค์รถไฟรถอีแตนแล้วก็ไปรถจะนั่งเรือใบเดินทางไกลเป็นโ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 ลฉันว่ามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกัน
อ่ะคราวนี้นะครับก็จะมาเปลี่ยนนะครับเป็นโหมดสุดท้ายนะครับกับนีจา Dialogue Mode นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะจ๊ะ
รถไฟจะไปโคราชพอมันตดดังป้าไปโผล่ที่ราชบุรี รถเมล์รถยนต์รถไทยเราเองจะไปคันไหนก็ลองคิดดีๆไม่ว่าจะรถยนต์รถเก๋งจักรยานซาเล้งมอไซค์ บี เอ็ม เอฟ รถไฟรถอีแตนแล้วก็ไปหรือว่าจะนั่งเรือไปเดินทางไกลเป็นโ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 ลฉันว่ามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกันก็เข้าใจว่าชีวิตควรจะมีความสุขแต่บางครั้งชีวิตจริงมันก็ไม่สนุกมีความหวังเท่ากับเหรียญที่ไว้หยอดกระปุกออกไปขับรถเล่นอย่างตกกระลุกอุ๊กแล้วก็ต้องจุกมันตอนโดนแม่มาปลุกตอนเช้าตื่นจากฝันมากินข้าวชีวิตฉันถึงไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวแต่ว่าเส้นทางฝันฉันวาดเอาไว้อีกตั้งยาวเพียงแค่มันอาจจะต้องคิดหน่อยคิดคิดหน่อยตังก็ไม่ค่อยมีมันเหลืออยู่นิดนิดหน่อยก็เลยต้องฟิตหน่อยฟิตฟิตหน่อยเดินมาไกลแล้วฉันจะไม่ถอยรถไฟจะไปโคราชพอมันตดดังป้าไปโผล่ที่ราชบุรี รถเมล์รถยนต์รถไทยเราเองจะไปคันไหนก็ลองคิดที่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 รถเก๋งจักรยานซาเล้งมอไซค์รถไฟรถอีแตนแล้วก็ไปหรือว่าจะนั่งเรือใบเดินทางไกลเป็นโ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 ลฉันว่ามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกัน
อ่ะอันนี้นะครับก็คือความแตกต่างนะครับของโหมดต่างๆนะครับสามโหมดนะครับใครชอบโหมดไหนนะครับก็สามารถพิมพ์ไปคอมเมนต์ลงไปข้างล่างได้นะครับอ่าใครสนใจลำโพงตัวนี้นะครับเดี๋ยวพี่อันจะทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า